ตอนเช้าๆนี่ฝนตก เย็นๆมาก็จะประมาณเนี่ยค่ะ จอบยังเนาะเจ้าเนาะจอบยังเอ่ยค่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วแรงมากเลย บรรยากาศสี่ฤดูค่ะ แต่ละวันหนึ่งวัน มีอยู่สี่ฤดูนะคะ ไม่ใช่ว่าปีหนึ่งมีสี่ฤดูค่ะหนึ่งวัน มีสี่ฤดูเช้าฝนตกบายบายหิมะจะมาว่าซั่น ดูนกแล้ว อย่าจิกข่อยเด้อ ไปละ หิมะของเก่าเริ่มร้ายแล้วค่ะ แต่ว่าของใหม่จะมาอีกแล้วนะคะ เย็นนี้หิมะจะลงอีกแล้วค่ะ แม่บ้านเลยรีบออกมาเดิน นะดูท้องฟ้าสิคะ มืดครึ้มมาเลย ตอนเช้าๆนะคะนี่ค่ะฝนตก ตกได้หยุด บรรยากาศ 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 วันที่20นี่ก็สปริงแล้วค่ะ แต่ว่า หิมะยังจะมาอีกอยู่ แม่บ้านเดินมาถึงบ้านแล้ว เดินมาถึงหน้าบ้านแล้ว เฮ้ยเนาะเจ้านี่ บินล่อหน้าล่อใจล่อหลังอยู่ เดี๋ยวก็เอามาราบซะเนาะ ดูบรรยากาศบรรยากาศนอกบ้าน มาแบบ ทั้งลมทั้งหิมะค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ วันนี้ทั้งวันค่ะ ณลินก็อยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปเรียนค่ะ เพราะว่าหิมะ ว่าจะพาเพื่อนๆออกไป นี่เลยค่ะ บ่ายๆมาหิมะก็ได้ลงแล้วนะคะ หิมะก็ได้ลงแล้วค่ะ เห็นไหม ลงแล้ว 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 นี่เลยค่ะ ประมาณนี้เลย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้ววันนี้ หิมะลง น้องณลินก็หยุดเรียนอยู่บ้านเช่นเคยค่ะ วันไหนหิมะลงโรงเรียนก็โทรมาบอกว่าโรงเรียนหยุด 1 วันทั้งลมทั้งหิมะนะคะ วันนี้ เห็นไหมคะ เนี่ยสายลมพัดหิมะปุ๋ยเลย ณลินก็หยุดเรียนนะคะ วันนี้หยุดเรียนค่ะ เพราะว่านะคะ นอกบ้านค่ะ เพราะว่านอกบ้านค่ะ ดู จะให้ดู เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ พายุหิมะเข้าอีกแล้วค่ะ คักหลาย โอ้ยเนาะ สภาพบรรยากาศ เช้าฝนตก เย็นบ่ายหิมะลง ประมาณเนี้ยค่ะ สภาพอากาศแปรปรวนจริงๆ ปีนี้ หิมะมาไม่ตรงฤดู หิมะมาไม่ตรงฤดูกาล สปริงจะมาแล้ว ไม่กี่วันนี้สปริงก็จะมาแล้ว หิมะมาก่อนสปริง โอ้ย วันที่ 20 นี่ก็สปริงนะคะ แต่ว่าฤดูกาลของหิมะมาเลทค่ะ มาช้า วันนี้แบบนี้ทั้งวันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ลมมาพร้อมกับหิมะค่ะ นั่นน่ะลม บรรยากาศนอกบ้านค่ะ ดู มาแบบแรงเลย ลมค่ะ ลม วันนี้ก็คงประมาณนี้ทั้งวันค่ะ วันหนึ่งมีสามฤดู สี่ฤดู ว่าซั่นเถาะ สปริงก็จะมา ฤดูใบไม้ผลิก็จะมา แล้วหิมะยังลงอีกค่ะ โอ้ย ตาย้าน คักเนาะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ บ๊ายบาย วันที่หิมะลงนะคะ โอ้ย ว่าจะพาเพื่อนๆออกไปเล่น หิมะแฮงหลาย มาแบบแรง ลมด้วยค่ะเนี่ยค่ะ ลม แล้วก็เนี่ยค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ ไปแล้ว